เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Last Day on Earth อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นวันที่ 17 แล้วนะครับผมในการทำภารกิจนะครับผมสำหรับวันที่ 17 นี้นะครับก็มีภารกิจขึ้นมาใหม่นะครับผมเป็นภารกิจการเสี่ยงโชคนะครับผมให้ได้แต้มดอก clover 4 แฉกนะครับผมได้ดอก clover 4 แฉกตามจำนวนเลยนะครับ20 55 100 160 และก็จนไปถึง 460 เลยทีเดียวนะครับของรางวัลก็มีอยู่ประมาณ 7 ชิ้นนะครับผม สำหรับไอตัวเมื่อกี้นี้นะครับเราไปเอาที่ปั๊มน้ำมันนั่นเองนะครับผมที่รถเสี่ยงโชคนั่นเองนะครับผมโอเคไปกันเลยครับผม เดี๋ยวผมต้องไปดูไอตัวนี้ก่อนนะครับ มันมีรถ skin ใหม่หรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้เข้ามาตั้งนานไม่มีนะครับผมรถตัวนี้ผมได้มาแล้วเนาะ ตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันในการอัปเกรดความทนทานมอเตอร์ไซค์นะครับนี่ตรงนี้นะครับผมบิ๊กวินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสี่ยงโชคกันนะครับโดย กด auto spin นะครับผมใช้ครั้งละ50เลยทีเดียวนะครับผมไม่รู้จะหมดไปเท่าไหร่นะแต่จริงๆก็ไม่อยากให้ถึง 30,000 เลยนะครับเก็บแต้มมาจะเยอะเชียจริงๆก็ไม่ได้เก็บอะไรมากมายนะครับแค่ใช้เกมการเดียนช่วยเอานะครับตัวนี้ <laughs> สำหรับใครที่อยากจะได้จำนวนเท่านี้นะครับผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ให้ไปหาดูกันได้นะครับไม่แน่ใจว่า EP ที่เท่าไหร่จะให้ทำอีกก็ มันยังไงอยู่นะครับกลัวมันซ้ำกับคลิปเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาไอ้นี่ดีกว่าผมอยากได้ VS นะ เพิ่งพูดประโยคๆนะครับผมได้ VS มาจริงๆด้วยนะครับผม <laughs> โชคดีมากตัวนี้โอเคเราหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมให้มันกด auto spin ไปเรื่อยๆนะครับโอ้โห แสดงว่าเรากดครั้งละ50 spin ครั้งละ50เนี่ยเราจะโดนแจ็คพอตบ่อยนะครับตัวนี้ ตัวนี้ได้อะไรวะเนี่ยอยากได้ เอาไอ้ตัวปืนยิงระเบิดก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ว่ะโอ้โหดูมันดิ โหได้สีทองมาไม่อยากได้ไอเลนนะครับ โอ้โห เหลือตัวเดียวเองอะ เฮ้ยนี่ไง เอาดิเอาดิเหลืออีกตัวหนึ่งเสียงโอ้โห โหสองอันทุกอันเลยอะ โอ้โหเดี๋ยวมันต้องมารอบสุดท้ายแล้วได้ไหมโอ้ยได้เลนนะครับผม พูดไม่ทันขาดคำไม่อยากได้มันก็ได้ซะแล้วไอ้ตัวนี้โอเคเดี๋ยวเอาใหม่นะครับผมกด auto spin ไปใหม่นะ ดอก clover นะครับผมบวก20แล้วนะครับได้ cap นี่ก็คือไอ้ตัว ไอ้ตัวเหรียญนะครับผมไอ้ตัวเหรียญนะ ไอ้ตัวเหรียญแก๊ปตัวเนี้ย ที่เป็นรูปแดงๆรูปซอมบี้เหมือนเหรียญฝาขวดเนี่ยครับผมโอ้ผมได้เพิ่มมาอีก250เมื่อกี้นะ ตอนแรกผมมีเท่าไหร่ 31,000 ใช่ไหมโอ้ตอนนี้เหลือนิดเดียวเองนะครับผม อ๋อสำหรับไอ้ดอก clover นะครับผมมันจะได้แต้มจากไอ้รูปหมูนะ ใช่ไหมเมื่อกี้เห็นเป็นรูปหมูเยอะๆแล้วมันได้แต้มเยอะ เดี๋ยวผมจะดูที่ตรงนี้ก่อนโอเคเนี่ยเอาตัวนี้ อยากได้อะไรวะ เอาไอ้หมวกก็ได้นะครับผมอยากได้หมวกอ่ะอุ้ยอุ้ยได้ VS มาอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับดีกว่าได้ไอ้ตัวระเบิดเพราะว่าเรายังไอ้นั่นระเบิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเรามีระเบิดเยอะอยู่เดี๋ยวผมขอดูไอ้นี่ก่อนก็แล้วกันนะครับว่าได้แต้มที่เท่าไหร่กันแล้วนะครับผมไอ้ดอกโคเวอร์เรา โอเคมาดูกัน เฮ้ยจะเต็มแล้วนะครับผม405นะครับผมโอ้โหระยะเวลา3วัน12ชั่วโมงนะครับเราทำไม่ถึง5นาทีนะครับตัวนี้โอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะจบสั้นหน่อยนะครับตัวนี้โอเคถ้าได้ครบแล้วเดี๋ยวเรามาสปินใหม่นะครับผมไม่อยากให้มันลดลงเหลือ 30,000 อ่ะ เอาไงดีเรา ไม่เป็นไรนะครับผมกด auto ไปเลยเอาเล่นทีละ10ก่อนนะครับตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะโดนแจ็คพอตอีกเยอะมาอีกนานไหมนะครับเพราะว่ามันครั้งละ10อ่ะมันไม่เหมือนครั้งละ50นะครับผม นี่ไงได้ดอก clover มาอีกแล้วนะครับ เฮ้ยโอ้ยโดนไวนะเนี่ยเฮ้ยฟุกว่า ไม่ถึง100นะเมื่อกี้เนี่ยไม่ถึง10ครั้งนะครับ โอเค ตัวนี้ขอให้ได้สกานะครับอุ้ยเดี๋ยวผมกดผิดว่ะ ไปกดออกจากเกมซะงั้นเอ้ามาเปิดได้ตัวนี้ซะแล้ว โอเคเหลือสี นี้อุ้ย ได้ไอ้นี่ว่ะ ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรเมื่อกี้อยากได้สกาแต่ไม่ได้โอเคเดี๋ยวขอปั่นอีกสักรอบก็แล้วกันนะครับโอ้โหแจ็คพอตอีกแล้ว ขนาดครั้งละ10แล้วเนี่ย รอบนี้ขอเสื้อนะครับขอเสื้อ มา ได้ไหม ได้ไหมเอ้ยโอ้ยฟุกจัด ฟุกจัด อยากได้อะไรก็ได้ตัวนั้น ไหนมาดูซิว่าดอกโคเวอร์เราได้เท่าไหร่ละ ไปที่ปฏิทินนะครับผม ปฏิทินอุ้ยยังไม่ครบอีกอ่ะ427ตรงนี้มันใช้460นะครับมาขอปั่นอีกสักรอบก็แล้วกันเอารอบละ10นี่แหละ โอเคได้มาอีก13นะครับผมได้แคปมาอีก30โอเค ได้มาอีก7นะครับผมแคปมาอีก15โอเคอย่างน้อยเราก็ได้เหรียญ ไหนไม่มันไม่ได้แจ็คพอตสักทีเว้ย แหมเสียไปตั้งเยอะ ขาดทุนหรือเปล่าวะเนี่ย มาอุ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบมือมันเลื่อนลงนะครับ โอเคได้ไหมได้ไหมรอบนี้ได้ไหมไก่พี่ไก่โอ้ไก่ได้24ได้แคป55นะครับผม มาสิ มาสิ อุ้ยอีกนิดเดียวไม่ได้เว้ย โอเคมา ต่อ แต้มรัวๆนะครับตัวนี้ โอเคจะหมดไหมจะถึง 30,000 ไหมเฮ้ยแจ็คพอตอีกแล้วแจ็คพอตอีกแล้วไหนมาขอสักรอบซิรอบนี้ขอหมวกอยากได้หมวก เอาสิ หมวกรักจู่โจมนะครับผม หมวกรักจู่โจมมาสิ มา อุ้ย อุ้ยอีรอบเดิมนะครับผมอีรอบเดิมแต้มเท่าเดิมนะครับโอ้เหลือไอตัวล่างตัวหนึ่งว่ะที่ยังไม่เอา <laughs> เปิดจริงๆด้วยเว้ย <laughs> เปิดจริงๆด้วยมารอบสุดท้ายจะได้ตัวไหนมาเนี่ยโอ้ยได้ VSS นะครับผม ได้ VSS รอบนี้ได้2กระบอกแล้วนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาดูแต้มกันนะครับน่าจะครบแล้วนะครับผมแต้มของเรา ไหนมาดูซินี่ครบแล้วนะครับผมโอ้ยเยอะมากเลยได้ของเยอะนะครับผมทำการเก็บไปทั้งหมดก่อน โอเคนะครับผมโอ้โหระยะเวลาอีเวนต์นะครับ3วัน12ชั่วโมงนะครับประมาณ4วันนะครับเพราะว่าผมถัดมา12ชั่วโมงแล้วผมก็เล่นไง ประมาณ4วันนะครับเราเล่นไม่ถึง5นาทีนะครับผมโอเค รอบต่อไปนะครับก็ต้องรอวันที่18นะครับก็คือพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมในการลุยบังเกอร์อัลฟานะครับผมไม่รู้จะได้แต้มอะไรมานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นก็ เดี๋ยวผมจะไปเก็บแต้มที่เหลือก่อนนะครับตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเลเวลผมเท่าไหร่นะครับผมในการทำภารกิจของฤดูกาลที่20นะครับผมของซีซั่นนี้นะครับน่าจะอยู่ประมาณเลเวล40มั้งเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนเดี๋ยวก่อนหน้านั้นเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนชุมชนเลข5วันนะครับผม ก็น่าจะมีอีเวนต์อะไรแล้วนะครับตอนนี้ผมเลเวล43นะ เดี๋ยวผมต้องเลื่อนมาดูก่อนนะครับมันก็จริงๆผมรอบนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ season pass เลยนะรอบเนี้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมอยากได้ตัวนี้ว่ะ นี่ไง โมเดลรถซามูไรนะครับผมนี่ของฟรีด้วยนะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวผมขอไปเก็บแต้มก่อนก็แล้วกันนะครับผมเก็บแต้มให้ได้สัก50ก่อนรอบหน้าเดี๋ยวไปลุยบังเกอร์อัลฟาแล้วค่อยเก็บแต้มที่เหลือกันนะครับอาวุธก็ไม่ค่อยมีเดี๋ยวกลับบ้านไปเอ้ยลืมรถโอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเอาปืนก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ไปเล่นกันอีกสักพักสักหน่อยดีกว่านะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ